นั้นทุกท่านคะว่าเราไม่อาจจะมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านในปัจจุบันกาล แต่ถ้าเรามีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนว่าปัจจัยของเรา 102 บาท จะสามารถสร้างประโยชน์ใดๆ ให้เป็นอานุภาพอันไพศาลได้บ้างไหมหนอนะคะ ดังนั้นเมื่อมีกองกฐินตั้งอยู่หนึ่งกอง บุญนั้นจะสำเร็จแล้วด้วยอานุภาพแห่งทรัพย์จักรพรรดิ บุญบารมีอันไพศาลย่อมเกิดขึ้น แต่บัดนี้นะคะ วัดป่าโยธาประสิทธิ์ได้ใช้สถานที่ และก็ได้ดำเนินการเปิดนะคะ ให้มีผู้ได้ร่วมจององค์กฐินตกค้างเนี่ย แต่ละปีวัดป่าโยธาประสิทธิ์ของเราเนี่ยจัดทุกปี จนกลายเป็นงานประจำปีที่สำคัญไปอีกนะคะ หนึ่งงานนั้นก็คืองานถวายกฐินตกค้าง ซึ่งแต่ละวัดเนี่ยอีกไม่ช้าไม่นานนะ เวลาต่อไปอีกไม่ถึงชั่วโมงเราก็จะเริ่มเห็นรถของแต่ละวัดต่างๆ พระคุณเจ้าและผู้ติดตามก็จะทยอยเข้ามามากมายอย่างล้นหลาม ทั้งพระทั้งโยมทั้งสมณชีพราหมณ์นะคะ ได้เดินทางเข้ามา และผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็เดินทางมาจากต่างถิ่นต่างแดน เพื่อที่จะมาร่วมถวาย ดังนั้นนะคะ พวกเราเปิดโรงทานเพื่อต้อนรับบุญใหญ่อันนี้ก็มีบุญเสมอกัน มีอานุภาพเสมอกัน และก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพที่ได้ถวายกฐินตกค้างด้วย ซึ่งถือว่าเป็นทรัพย์ใหญ่ วาสนาใหญ่ บารมีใหญ่นะคะ ดังนั้นเรามาดูอานิสงส์นะคะของกฐินนะคะ ว่าเริ่มต้นนะคะที่ปรากฏในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาในเรื่องของติณปาละนะคะ ผู้ถวายผ้ากฐินนะคะ ขอนำกล่าวอย่างนี้ว่า ในกาลครั้งหนึ่งในสมัยที่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ มีชายยากจนผู้หนึ่งชื่อว่าติณปาละ ติณปาละเนี่ยได้อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสีนะคะ เป็นคนที่เกิดมาเนี่ยเป็นคนไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีญาติพี่น้อง พูดง่ายๆ ก็คือเป็นคนที่ยากจนนะคะ เป็นคนที่ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆ ไม่มีญาติพี่น้องใดๆ นะคะ ถ้าท่านได้ฟังแล้ว โอ้ ใครบ้างไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่มีพี่ไม่มีน้อง ไม่มีบ้านช่องห้องหอ ไม่มีเงิน ไม่มีทอง อันนี้ฟังเอาไว้เลยนะคะ ฟังเอาไว้เลยนะคะ ประวัติของติณปาละเนี่ยนะคะ แม้แต่ทรัพย์สินเงินทองก็ไม่มี จึงได้ไปขอทำงานรับจ้างกับสิริธรรมมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์ถึง 80 โกฏิ เศรษฐีเห็นใจจึงรับไว้ให้ทำหน้าที่ดูแล นะ ให้ทำหน้าที่ดูแล โดยการแลกข้าววันละหนึ่งจาน ทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็นได้ข้าวแค่วันละหนึ่งจาน พอประทังชีวิตได้เท่านั้นเอง แต่เราทำงาน 1 วันได้วันละตั้ง 200 300 มากกว่าติณปาละอีกนะคะ ติณปาละทำงานอย่างขยันขันแข็ง วันหนึ่งเขาคิดได้ว่า ชาตินี้เรายากจนเพราะไม่เคยทำบุญเอาไว้ในอดีตเลย ตั้งแต่นี้ไปเราจะขอทำบุญให้ได้ในทุกๆวัน จากนั้นจึงได้แบ่งอาหารในส่วนที่ตนเองได้มานั้นออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งได้นำไปถวาย คือตักบาตรทุกเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ และอีกส่วนหนึ่งเอาไว้ทานเอง ทำเช่นนี้ตลอดไม่ขาด เมื่อเศรษฐีได้ทราบถึงความตั้งใจของลูกจ้างผู้ยากจน จึงเพิ่มอาหารให้มากขึ้นอีกเป็นสามส่วน ติณปาละก็ยังแบ่งออกถวายพระสงฆ์ส่วนหนึ่ง และแบ่งออกให้แก่คนยากจนอีกส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งจึงไว้บริโภคเอง เขาได้ทำอย่างนี้ตลอดมาด้วยจิตศรัทธาตั้งมั่น ครั้นถึงฤดูออกพรรษา สิริธรรมเศรษฐีและชาวบ้านได้ร่วมกันจัดกฐินทานถวายแก่พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาครบ 3 เดือน เมื่อทราบข่าวติณปาละจึงไปถามเศรษฐีถึงอานิสงส์ของการถวายกฐิน เศรษฐีได้บอกถึงคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของ